ชอบทำท่า แล้วไป5 6 7 8ได้ไหมน้องเก่งมากค่ะปรบมือกับน้องเก่งหน่อย
ครูครับ พวกมันน่ะหนีไปนอกโรงเรียนกัน ผมก็ไปจับมาให้ครูแล้วเลยครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
ยืนดีๆ
นะคะเราจะมาเริ่มบทเรียนแรกกันเลยนะคะ
ต้องการอะไร
เพื่อนคะ เพื่อนคะขอก่อนมันเปิดเทอมค่ะ
ชนิดหนึ่งเป็นเครื่องประกอบจังหวะมีหน้าที่ในการ เขาเรียกง่ายๆเป็น มีหน้าที่ในการควบคุมหรือเป็นหัวหน้าวงนะคะดนตรีไทยเนี่ยก็จะแบ่งเป็น4ประเภทนะคะนักเรียน ไปไหนมาคะ ประกวดอะไรคะ เดี๋ยวคุยกันหลัง กลับเข้าสู่โหมดปกติได้หรือยังคะ
หนูปกติแต่อาจารย์ไม่ปกติ
ต่อไปเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นเครื่องเป่าค่ะเป่า นักเรียน เกิดอะไรขึ้น คาดหวังไว้ ฉันโลกสวยเกินไปหรือเปล่า ฉันคาดหวังว่าฉัน จะได้เจอนักเรียน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน